โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน้กันด้วยละกันนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ใน่เกม
เย ใช
Minecraft ใน Minecraft เอาชีวิตรอด part ที่ ยี่สิบหก
ใช่ เพราะนายจะส่งไปสู่โรงเชือด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช่ใช่จริงปะเนี่ยใช่จริงปะเนี่ย
ฮะ
ยี่สิบหกปะเนี่ย
เฮ้ย อันนี้ยี่สิบหก ใช
เอ่ อคือทุกคน part ที่แล้วเมื่อวานนะครับผมพี่เวฟได้ทำการลงเอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะอ่าโรงเรียนเข้าไปแล้วมีน้องคนคนหนึ่งคอมเมนต์ไว้ว่าพี่เวฟครับมึงอ่านคอมเมนต์บ้างไหมเนี่ยไม่เคยได้หัวใจจาก
หืม ใช่ครับผม
channel นี้เลยคือ <laughs> ผมอ่านเว้ยคือผมอ่านน้องก็น่าจะได้หัวใจคือผมอ่านจริงๆนะทุกคนแต่ว่าแค่ผมไม่ได้กดหัวใจให้เฉยๆเว้ย
เออ ใช่ ทำไม อ๋อ ไม่ว่างกดไง คืออ่านเร็วไง คือเลื่อนอย่างเดียวเลยใช่ป่ะ
ใช่คือมันแบบดูว่าแบบเด็ก reaction เป็นยังไงอะไรอย่างงี้เออผมอ่านตลอดนะ
เออ แต่โกเลมเราก็เกิดดีนะเนี่ยพี่ว่า
แล้วก็
<chuckles>
เอางี้เดี๋ยวตั้งแต่คลิปนี้ผมจะกดให้ดูแล้วกันเนาะหัวใจว่าผมจะอ่านหรือไม่อ่านเนาะถ้าคลิปไหนผมไม่ได้กดหัวใจเลยก็แสดงว่าคลิปนั้นผมไม่ได้อ่านนะ
โอ้ยโอ้ย ใช่ เย้ย
เป็นไงเป็นไง
แต่คนคอมเมนต์นี่เป็นพันเลยพี่ของเว็บอะกดทันกดไหวอะ
ไม่ไม่ผมอ่านแค่บางคนพี่เราอ่านแค่นิดหน่อยถ้าอ่านหมดเนี่ยน่าจะตาถลนเลยแหละ
อ๋อ เออเห็นไหมเนี่ย
ใช่ไม่น่าจะมีเวลาว่างขนาดนั้น มา
<chuckles>
ต่อจาก part ที่แล้วทุกคน
ใช่
เราได้ทำการบอกไว้ว่าเราจะมาทำอันนี้ให้มันแล้วนะซึ่งตอนนี้มันก็แล้วแล้วเหลือแต่ไอ้สะพานตอกต่อยด้านข้าง
ใช่ครับผมแล้วก็ มุงหลังคาแล้วก็ทำชั้นสองเรียบร้อย
อยู่ไหนวะพี่
อยู่อยู่ที่เนี่ย
เอ้ยเอาเอาเรือไปเติมน้ำมันเนี่ยเรือเติมน้ำมันนี่
ข้างล่างข้างล่าง เฮ้ยเติมทำไมมีเต็ม
เอ้ยน้ำมันเราร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งสองตู้เลยนะเว้ย โคตรเท่เออ
ไม่ใช่เหรอ เย่ไปไปเติมดีกว่า
นี่พี่เฟรมฝากพี่ไปฟาร์ม มึงไปไม่รอกูเลยเหรอ
ทำอะไร เอา
ได้ทุกคนคือเขาไม่
<chuckles> ไม่รู้อ่าโอเคเดี๋ยวกลับไปรับ
เขาเขาไม่รอเราเราว่าผมว่าเราต้องคราฟ
มาละมาละมามามาดิมาดิ
คราฟเรือสักลำแล้วป่ะ
ดิ ปิ้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเรือมันสีสีเหลืองวะ
มาดิ มาดิ
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น
<chuckles>
จอดก่อน มึงจอดก่อน เดี๋ยวเออ
เครื่องพี่มันแรง <chuckles> เครื่องพี่เป็นเครื่องเพชรแกอย่างนี้แหละ
เดี๋ยว วันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะให้พี่เฟรมเนี่ยเขาออกไปหาเอ่อมึงเข้าฝั่งเถอะกูขอร้องกูปวดหัวแล้วเนี่ย
อะไร โอ้
ให้พี่เฟรมเนี่ยเขาออกไปหาเพชรไว้ทุกคนไอ้ไม่ใช่หาเพชรหาหาทรายหาทรายไกลๆบ้านพี่เดี๋ยว้เดี๋ยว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 มานี่ดิ
<laughs> เฮ้ยเพชรเหรอ โอ นี่ไงเพชรเรามีแล้วเนี่ยเก้าเม็ด
มานี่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 มายืนนี่มายืนนี่
ทำไม
อะไร
ทราย
แล้ว อะไร
ทราย
เออรู้แล้วทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
เนี่ยแบบ <chuckles> ตอนนั้นไม่มีไม้ไงตอนนี้ก็เลยเอาทรายค้ำไว้ก่อน
โอ้ดูดิมาทำ creeper ระเบิดแล้วมอไซค์มาใส่แทนเนี่ยนะ
<chuckles>
โอ้โหทุกคน
ค้ำไว้ก่อน
ไอ้บ้าเอ้ยอ่ะเดี๋ยวเก็บของก่อน
จำได้พี่ฟาร์มเพชรไว้ นี่ไงสิบหกเม็ดนี่
เดี๋ยว เราขอดูก่อนนะทุกคนคือตอนเนี้ยผมอยากจะได้เครื่องบิน
อืม ว้าว
แล้วเป็นเครื่องบินอะไรรู้ป่ะพี่
เออว่ะ ฮะฮอ
เฮลิคอปเตอร์
กูว่าเลย
เอ้ยมันคือ
อย่างไรเราต้องเอาฮอแล้ว
มันคือเรือดำน้ำอีกมันคือเรือดำน้ำอยู่เดี๋ยวว่านี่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  วิธีการคราฟเรือดำน้ำเนี่ยมันจะต้องใช้เครื่องไหนวะ แล้วเราต้องคราฟเก้าอี้สีแดงด้วย
อ่าเครื่องใหญ่สุด
เก้าอี้สีแดงอยู่ไหนวะ นี่ ขนแกะสีแดง
นี่แมน
ขนแกะสีแดงแล้วก็ไม้เดี๋ยวนะขนแกะสีแดงแล้วก็ไม้ขอหาขนแกะสีแดงก่อน
ใช่
ขนแกะสีแดง
เว็บ เว็บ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 
ว่าพี่
มองนี่มองนี่ เราถึงปั๊มแล้ว
<laughs> อะไรอ่ะ มึงจะเล่นอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวดิ
บ้านเราไม่มีสีแดงเลยเหรอ
เออมีดิดอกไม้เพียบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอาหน้าบ้านก็ได้
นี่แกดอกไม้สีไอ้เนี่ยสีแดงอยู่เนี่ย
อยู่ไหน
อยู่ในกล่อง
เอาโอเคไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเอาสีแดงแล้วก็ทำขนแกะสีแดงก่อนเอาฮอคนละลำเลยวะพี่
เออใช่ต้องฮอคนละลำแล้ว
เออมาดูมาดูเอากันไกล
เราต้องทำที่จอดฮอด้วยเนี่ย
ที่จอดฮอเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยทำที่จอดฮอ เราทำที่ก่อน ไหนๆคนสีแดงสีแดงสีแดง
เฮ้ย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 
สีแดงอ๋อนี่ไงไปจัดไป
มีอะไรกล่องไง
เราจะมาทำการย้อมแมวสีขนแกะนะครับเนื่องจากว่าเรายังไม่มีคอกแกะออโต้ซึ่งเราบอกว่าเราจะทำเราก็จะทำแหละแต่เราไม่เคยเตรียมอุปกรณ์ไว้ไว้เพียบพร้อมเลย
ปุ้ง เอ๊ะเป็นไงล่ะถึงที่ ใช่
อุปกรณ์มันไม่เคยพอเดี๋ยวนะ
เรามีแต่บอกว่าจะทำแต่ก็ไม่ทำสักที
เฮ้ยพี่เฟรม
คืออะไร
มันใช้เครื่องอะไรวะ
ไหน
ไอ
ใช้เครื่องยิ้มหนึ่งอันยิ้มหนึ่งอัน
ไอ ไม่ไม่เครื่องมอเตอร์เหรอ
อ๋อมอเตอร์ใช้เครื่องอันใหญ่สุดอะเอ๊ะเดี๋ยวไม่รู้ว่ะดูดิ
เครื่องบินอะ ดูดิดูดิดูดิเครื่องบินใช้เครื่องมอเตอร์ป่ะ
ดูให้
อยากจะรู้อันนี้ใส่เข้าไปครับ
อืม เฮลิคอปเตอร์ใช่ปะ
ใช่ใช่เฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์อยู่ใส่
อยู่ไกลหน่อยนะ เจอไหม
ไกลหน่อยก็เลื่อนนานหน่อย
มันมันมันใส่เครื่องอะไรวะ
ไม่รู้แป๊บนึงไปดูให้นี่ไง
นี่เราได้แล้วทุกคน
ใช้เครื่อง อี อี ใช้เครื่อง อี อี
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่มอเตอร์มอเตอร์มอเตอร์
นั่นแหละ
นี่ทุกคนเดี๋ยวนะ redstone อยู่ไหน
เออ อี อี เอ๊ะทำไมมันใช้เครื่องเล็กจังวะ
เออดีนะเว้ย เครื่องมันราคาถูกมากเลยอะเดี๋ยวนะ
เออ ใช่
นี่นะครับเราจะมาลองการ
แต่มันประหยัดด้วย
craft นี่จะต้องใช้
โอเคเราไปฟาร์มทรายกันแล้วกัน
เหล็ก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  ไม้แล้วก็ redstone redstone อันเล็กอ่าโอ้คนอะไรมันโคตรฉลาดเลยจำได้ไงวะเนี่ย
เรียบร้อย เย้ย
แล้วก็เอ่อ ต้องการหินเรียบใช่ไหม
ใช่
เอ้ยบ้านเราไม่มีทองแล้วเหรอ
บ้านเราเคยมีเนี่ยทองอ่ะ
เกินไปพี่บ้านเราจะปูบ้านเราจะไม่มีทองได้ไงมึงตอ
มีอยู่มีอยู่หน่อยนึง
ตอแหลละ บ้านเรามันต้องมีนี่ไงเอา เฮ้ยเออมีอยู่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 
ไหนอะ
ตกกระจาย
เออมีหน่อยนึงมีไม่เยอะหรอกบ้านเราอะบ้านเราไม่มีอะไรเลย
แล้วก็นี้มา มาเรามาลองทำนะครับผมซึ่งเราจะต้องอัปเกรดเป็นหินก่อนจากไม้เนาะ
<laughs> ใช่
ไม้เป็นหิน
ชุบชุบชุบ
จากหินเป็นเหล็ก จากหินเป็นเหล็กจากเหล็กเป็นทอง
อือฮึ
แล้วก็จากทองเป็นเพชร
ว้าว
ซึ่งเพชรเราต้องใช้แปดเม็ดโอ้โหโชคดีที่บ้านเรามีเพชรเยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะแปดเม็ดเลยเหรอใช้ทำอะไรอ่ะ
สองเครื่องไง
โอ้สองเครื่องโอเค
สองลำสองลำ
โอเค
หนึ่งสอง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 ไอเรียบร้อย
แปดเมตร
สีสีพี่เอาสีอะไร
สีพี่เอ้ยสีมันใส่ไม่ได้
เอาเหรอ
เออ
จริงไหมเนี่ย
มันน่าจะสีแดง
จริงไหมเนี่ย
เราต้องไปพ่นเองเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวกูต้องลอง <laughs> ต้องลอง
ลองดิลองดิเอาสีน้ำเงินอ่ะพี่อยากได้สีน้ำเงิน
กู เดี๋ยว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  เฮ้ยสีน้ำเงินถ้ามันใส่ได้ผมเอาด้วยเฮ้ยมันใส่สีไม่ได้
เอา เออจบแล้วจะได้สีเขียวด้วย
โอ้โถกระหลัวมากเลย อ่ะใส่เข้าไปครับกดแบม
จบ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 
กดเข้าไปฮะแบม แล้วก็อ่าประแจไหนวะ
ฟาร์มไปจ้า มีกุญแจได้วยเหรอ
ไอไอที่เอามาคลิกเปิดอะ
อ๋ออยู่พี่อยู่พี่
เอามาเปิดดิพี่อยู่ไหนอยู่ไหนไหน
แป๊บนึง
<laughs> เรากำลังจะได้แล้ว เราจะสามารถไปฟาร์มได้โดยที่ไม่ต้องไปขี่เรือนะเพราะว่าในเรือมันมีสิ่งอันตราย
ว้าว เราจะบินไปทุกที่เลยทุกคนนะ
มึงอยู่ไหนเนี่ย
อ่าอยู่ อยู่ทะเลทรายไง
เอ้า แล้วมึง
ถึงแล้วถึงบ้านแล้ว
เอาไปทำไม
นะ
ผมว่าผมต้องคราฟสักอันแล้วแหละ
เอาไว้ไปฟาร์มทรายไม่ใช่เหรอ
ผมบอกให้พี่ไปฟาร์มทรายเหรอ
เออ
เออโอเคกูบอกก็ได้ปะ เดี๋ยวนะ
อะไรของมึง
เฮ้ยเอามาก่อนมึงอยู่ไหนเนี่ย
แล้วฟาร์มทรายมาทำอะไร
มึงจะพกไปทำไมกูถามจริงอะ เปิดดิพี่เปิดดิ
อ่าต้องพกไปทุกที่
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เอ้
เออเปิดได้เปิดได้เออ
ย เอ้ยเอ้ยเติมน้ำมันครับผม
เออเติมน้ำมันเติมน้ำมันแล้วเติมน้ำมัน
เออเว็บเว็บ
<laughs> มึงโยนดีๆก็ได้ ดีพี่
โอเคคนละหัวเลยคนละหัว
ให้เต็มเลยนะให้เต็มถังเลยนะ นี่ <laughs> เดี๋ยวว่าผมจะต้องไปฟาร์มดินเรียบนะครับเนื่องจากว่าแกะมันต้องใช้ดินเรียบนะ
ใช่
ไหนกินน้ำมันไปเท่าไหร่ละ
แล้วมันเติมตรงไหนอะเอาข้างหน้าเหรอ
เฮ้ยมันเติมได้เต็มสี่หมื่นเลยว่ะพี่
โอ้โหสี่หมื่น
เออเต็มสี่หมื่นอ่ะ
เกินไป
เคดูน้ำมันดิน้ำมันลดแบบโอ้ดูดิ
หมดยังหมดยัง
พี่พอแล้วผมว่าเอาแค่นี้แหละ พี่พอแล้วพี่พี่พอแล้วพี่พอแล้วแค่นี้ก็บินบินชิบหายแล้วพี่
เออเอาให้เต็มดิ
แบกมานี่พี่พี่แบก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 ก่อนแบกก่อนแบกก่อน
เออ
มาดิมาดิมาดิ
โอ้โห
มาดิเร็วเร็วขึ้นขึ้นขึ้น
เอ๊ะเป็นไงล่ะ
<laughs> เออเอ้ย โอ้
เอ๊ะเฮลิคอปเตอร์โอ้โหตึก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 
พระเจ้า โอเคตอนนี้นะเราก็สามารถที่จะขี่เฮลิคอปเตอร์ไปได้แล้วอ๋อ มันคือ อะไรวะมันคือสิ่งที่ทำให้เราบินไปได้แบบโคตรเร็ว
มันดูมันดูน่ารักมากอ่ะจริงๆนะ
เอ๊ลงได้ขึ้นขึ้นขึ้นเอ๊
เอ
นี่มันสามารถขึ้นสูงได้ขนาดไหนวะ
อเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ไปเร็วไปเร็วโอ้โหซึ่งมันจะเป็นเครื่องที่ทำให้ทุกคนเวียนหัวเนี่ยเพราะฉะนั้น
ใช่ อืม
พยายามมองที่เก้าอี้แดงนะพี่แนะนำ เราต้องมองที่เก้าอี้แดงนะไม่ควรที่จะไปมองจุดอื่นเออดี
ใช่ จะ อย่ามองที่เรือเอ้ยไม่ใช่อย่ามองที่ใบพัด
เออ เอออย่ามองที่ใบพัดเดี๋ยวเมื่อกี้
เว็บไปไหนแล้วเนี่ย
มึงเลยไปแล้วพี่ <laughs> มึงเลย
ไหนมึงมึงไหน
มึงเลยไปแล้ว
โอ้ เดี๋ยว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 
มึงมาทำไมเนี่ยเดี๋ยวนะมึงมาทำไม
มึงให้กูตามมาพี่
มึงเผาทรายยังเผา
เดี๋ยววิธีจอดวิธีจอดวิธีจอด
เผาทรายยังไหนไหน
วิธีจอด
อ๋อวิธีจอดคือโดดไม่พี่เผาทรายไว้บ้านยังเนี่ย
เดี๋ยวไม่ทำอะไรเลย
ไปเผาทรายเราต้องการกระจก
ตื่นเต้นโอเคเดี๋ยวไปละ
เอ้โธ่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
วูน
เอ้ขี่ฮอฮอเป็นสิ่งที่ดีเหลือเกินนะ
ใช่ครับทุกคน
มันทำให้เราบินได้โธ
เอ่อ
เอาไป เดี๋ยวเราฟาร์มดินไหมครับดินนี่จะต้องใช้ในการทำฟาร์มแกะ auto
ไอ้มันมันบินใต้น้ำได้ป่าวะ
ไม่ไม่ไม่ถ้าเกิดว่ามันลงน้ำอ่ะเราจะตกออกจากเรือเว้ยออกจากเครื่องบิน
<laughs> ดำลงไปใต้น้ำโอเคเชื่อละ
ใช่กูว่าชัวร์แล้วเนี่ยมึงไปแล้วใช่ไหม
เชื่อแล้ว
เออนั่นแหละเรียบร้อยทุกคนดูว่าเอ้
แต่มันดีที่มันแบกขึ้นได้เนาะแบกขึ้นแล้วก็โยนขึ้นฝั่ง
เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ผมรู้สึกว่า เดี๋ยวนะหรือว่าเมื่อกี้มันบั๊กปะ
โอ
เนี่ยอยู่ๆมันก็โผล่ขึ้นมาเลยตอนแรกมันอยู่ไกลพวกนี้มากเลยนะมันยังไม่ละลามมา
้ เออ
ไปเว้ย มันก็ยังดีกว่าเครื่องบินว่าพี่มันมันคราฟง่ายอ่ะ
ไอ้โกเลม เวฟโกเลมเกิดห้าตัวรวด
จริงจัง
เออ
โอ้โหนี่แหละโรงงานผลิตของเราพี่
เดี๋ยวเราจะรวย
เดี๋ยวกำลังกลับบ้านพี่
เอาจบไปเผากันนะ
มุ่งหน้าสู่บ้านตอนนี้น้ำมันเรามีอยู่ประมาณสามหมื่นสอง คือแบบ
โอ้โห
ใช้จนตาถลนก็ไม่หมดอ่ะทุกคนจริงๆน้ำมันเราเยอะมากโอ้โห
น้ำมันมีเยอะ ใช่ เราจะกลับมาเต็มอีกแล้วมั้งเนี่ย
มาเร็วมาเร็ว ตอนนี้ผมอยู่เหนือที่ปั๊มเหล็กนะผมกำลังพยายามหาที่ลงจอดแล้วเราเจอปั๊มน้ำมันหนึ่งที่
โอเค
เราจะไม่ไป
<laughs>
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
ฮะ อะไร
เรามีโชคลาภปะไม่มีดิ
ไม่มีไม่มี
เออเดี๋ยวเราจะต้องไปหาควอตว่ะพี่ผมชิบหายแล้วผมเอาควอตไปคราฟเป็นบล็อกหมดแล้วอะ
เราขาดโชคลาภไปตอนเนี้ย อ้าจบแล้ว
เออนั่นดิ
ไปแป๊บเดียวควาดไม่ได้ครับยากเลยไม่ได้หายากเลย
เราจะต้องการสีทั้งหมดกี่สีนะ
สีเหรอสีทั้งหมดสีไปทำอะไร
สีเอาไปทำไอ้ขนแกะไงเราจะทำขนแกะทั้งหมดกี่สี
อ๋อ สิบหกสี
สิบหกสีกูเริ่มหงุดหงิดจากการที่เอ่อไปหนึ่งนะ
หืม อะไร
ทำไมผมรู้สึกว่าผมหงุดหงิดจับเจ้าสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าหีบไม่พอจังวะเนี่ยฮะ ไปหนึ่ง
มันยังไม่พออีกเหรอ
เอออ่ะกูยัดไปเลยอ่ะ
โอ้โห มึงเจออ่ะนี่มัน
เต็มทุกกล่องเลยบ้าเอ้ยนี่ใส่เข้าไป
แอปเปิ้ล แฮ่แฮ่
ใส่เข้าไปเอ้ยทำอะไรทำไมมึงขำเลย
อืมแอปเปิ้ล
นี่โอเคเรียบร้อยแล้วก็ผมว่าเราต้องไปหาโชคลาภว่ะทุกคน
ใช่
ใช่เราต้องไปหาโชคลาภเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเราก็เลยต้องมาคราฟไอ้เจ้า เฮ้ เจ้ากบเจ้าเดิมดูนะ
นะมึงหัวเราะอ่ะดูดิมึงหัวเราะอะไร
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอ้ยเจ็ดได้ได้เจ็ดป่ะ
มึงหัวเราะอะไร
เฮ้ยไม่ผมจะคราฟนี่ไงเอ
โอ้
ยังยังไม่บอกมึงอ๋อไปก่อนแล้วว่ะเดี๋ยวดิ
เอาละ เอาไว้ก่อนไงเอาดักเอาดัก
คือจะคราฟไอ้ไอ้ที่ขุดใหญ่อ่ะ
อ๋อไอเนี่ยนะไอพวกใหญ่ใช่ปะ
เออเออแม่
ไม่ใช่พวกดิพิกแอคยักษ์ไอ้ค้อนเออ
เออ pickaxe ยักษ์ pickaxe ยักษ์กูยังไม่พูดเลยมึงอ๋อไปก่อนแล้วเมื่อกี้มึงรีบอ๋อ
ดักไงดัก
มาได้เร็ว เดี๋ยวผมไปบินในนรกก่อน
ไปไหน กลัวหายทั้งคน
เฮ้ยไม่หายเว้ย
หายทั้งคนทั้งเครื่องบิน
เราจะเอาเครื่องบินเราไปบินในนรก
ไม่น่ารอด
เราจะต้องการ
แล้วเราแกะแกะเราจะไว้ไหนอะไว้ข้างล่างเหรอหรือข้างบน
แกะอุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่ผมเจอมินเนี่ยนว่ะ
ฮะ มีนี่อีกเหรอ ไอ้แรกพวกนี่ไง
มินเนี่ยนมีพุ่งทะยานสี่แล้วก็มีโจมตีศักดิ์สิทธิ์หกถือว่ากระหลัวมากๆฮะเราจะไม่แลกกับเขาแล้วกัน
ไม่ไม่พี่พี่จะเอามรกตไปแลกไอ้นี่ มีว่าบ้านเรา และอาหาร
มี อ๋อมีมีมีอาหารมีอาหาร
อยู่ไหนอยู่ไหนมันอยู่ไหน
อยู่ในนรกพี่เข้ามาเจอเลย เฮ
โอ้ไปทำอะไรนรกมิเนียน
้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แอ
รวมมันตีตกละวาแล้ว
น แอนแอนแอน
มันโง่เลยตีตกละวา
แอ นนี่ไงโอ้เก้าอี้ลอยได้ไอ้เท่
ไหนอะเข้ามาเจอเลยไม่เห็นเลย
จอดเดี๋ยว ไปเว้ย มันอยู่แถวนั้นแหละพี่หาดีๆ
ตรงไหนวะ
ไปแล้วไปนั่นโอเคเราเข้ามาแล้วครับ
เจอเจอแล้ว ไอตัวเล็กมันนี่ แอปเปิลสิบอันโอ้โหได้น้อยจัด
ไปเลยลูกพ่อ
นี่โอ้นี่นี่นี่ โอเคเราได้เนื้อสัตว์มา
เราจะบินไปที่ปั๊มเราจะพยายามไม่บินตรงเส้นทางนะครับไม่งั้นเนี่ยเมาส์เราเนี่ยมันจะไปชี้โดนหัวของอ่า Enderman เนี่ยและ Enderman มันจะวิ่งมาตอดเราได้นะเพราะฉะนั้นเราจะต้องบินห่างๆหน่อย
ดูมันตอด
อ่านานๆว่าผมต้องขับเครื่องบินขับแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ใช้คำว่าตอดได้เลยเนี่ย มันนอกเกิน เครื่องบินมันก็ดี
ผมกลัวน้องๆเขา
แต่มันลงยากนะเครื่องบินอ่ะ
เออแต่ลงเครื่องบินมันจอดยากนะ
ใช่
มันใช้เครื่องเครื่องมอเตอร์เหมือนกันไหม
อ่าเครื่องมอเตอร์ใหญ่พี่ว่านะน่าใหญ่
อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ขอเครื่องยนต์ใหญ่นะ
ใช่
เออว่ะน้องมันอาจจะใช้เครื่องยนต์ใหญ่ก็ได้ผมว่าเรามาขับเครื่องบินไปสักลำเนี่ยเพราะถ้าขี่แบบนี้ต่อไปผมกลัวน้องๆจะเวียนหัวตาย
ทำตู้ตู้
แบบนั่งดูอยู่แล้วแบบอ้วกออกมาอย่างเงี้ยเออใช่แล้วแบบพ่อแม่ผู้ปกครองแบบตกใจเฮ้ยลูกกูเป็นไรเนี่ย <laughs> กลัว
<laughs> ผมดูไมค์คราฟอย่างเงี้ยเออแล้วพ่อ
เออ
ผู้ปกครองจะบอกว่า
ดูไปครับแล้วแบบ
ไมค์คราฟอันตรายขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
แม่ครับผมเวียนหัวมากเลยแม่ดูไอ้นี่สิมันหมุนอยู่อย่างเงี้ยเออนั่นแหละ
<laughs>
คือพี่รู้ป่าวว่าไอ้
มันดู
mod ตัวเนี้ยเวอร์ชั่นเก่าด้วย บางทีมันมี bug เลยนะ
บักอะไรอ่ะ
bug พี่เห็นไอ้ตรงไอ้ตรงที่ที่ที่มันเป็นอ่าเหมือนเรืออยู่ข้างบนที่มันหมุนป่ะ
อืม
อันนั้นอ่ะจะหยุดหมุนแล้วตรงเก้าอี้จะหมุนแทน
บุญหัวก็เดิมอีก
<laughs> ลองลองไปโหลด หนึ่งจุดสิบสอง มาดูใช่แล้วคุณจะเห็นบั๊กของเกมผมไม่แน่ใจว่าเป็นบั๊กของเกมหรือว่ามันเป็นของเกมเลยนะคือเก้าอี้จะหมุนแทนข้างบนแล้วไอ้ข้างบนจะนิ่ง
โอ้ยจะตาย ของตัวเกม
แล้วเราอ่ะจะหมุนติ้วแบบหมุนติ้วเลยอ่ะพี่เข้าใจไหม เออเราจะแบบโคตรหมุนอ่ะใช่มันคือความอันตรายไปเว้ยสังเกตตรงเก้าอี้สีแดงนะฮะเราจะไม่ให้น้องๆไปโฟกัสจุดอื่นเนี่ยแล้วก็ผมจะพยายามไม่ขับไอ้เจ้าฮอนี่ด้วย
ติ้วเลยวะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
ยู
ใช่
ฮู
แต่มันดีนะพี่ว่ามันดีอะฮออะ
เออมันดีมันดีมันดีมาก
มันดีมาก มันประหยัดน้ำมัน
ใช่แต่มันไม่ดีตรงมันเวียนหัวเนี่ยแหละโอเคไป
มันไม่ใช่เป็นใบพัดดีๆวะเนาะ
เออเนาะ
แต่มันต้องเป็นเรือ เอ้า ไม่ไม่ได้เอาไปเหรอ
เย้ไม่ผมกลับมาแล้ว
อ๋อ
ประสิทธิภาพสี่โชคลาภไป <laughs> เดี๋ยวเราต้องไปขุดเอาควอตถามว่าควอตเอามาทำไม
พี่
ควอตเราจะเอามาทำเครื่องที่มันยิ้ม
เครื่องยิ้มใช่ไอ้เครื่องยิ้มทำง่ายๆ
แล้วกูไม่เอาเครื่องบินมาด้วย
ใช้ redstone เฉยๆเครื่องยิ้มแล้วก็เอ้ยตานี้น่าจะใช้เหล็กเยอะ
อุ้ย โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวทำไมไม่มีเสียง ทำไมมึงเป็นแก๊สเก็บเสียงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แก๊สเก็บเสียง
ลืมไป ลืมไป ไม่โดน ไม่
โลกนี้มีแก๊สเก็บเสียงด้วยเหรอเนี่ยทุกคนสุดยอดเลย
เอ๊ไม่แก๊สมันไม่ได้เก็บเสียงพี่ ผมแค่หน้าโง่ไม่เปิดเสียง monster เอง
โอ้เออพี่ลืมเปิดเลยว่ะเสียง monster ตั้งแต่เมื่อวาน
เดี๋ยวเราจะ เราจะลงไปยังไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลงไปยังไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปเอาเฮลิคอปเตอร์กันเป็นไง
ทุกคน โอเค ว้าว
เฮลิคอปเตอร์เดี๋ยวเราต้องเอาเฮลิคอปเตอร์ในการช่วยนะ เดี๋ยวขอดูเครื่อง
เราต้องใช้รถรางเยอะปะต้องใช้สิบหกอันปะ
อ่าใช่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 เยอะอยู่นะ
โอเคเดี๋ยวพี่คาไว้ให้
เครื่องบินที่ผมว่ามันโอเคคือลำเนี้ยแต่ว่าดูเดี๋ยวมันใช้เหล็กเยอะมาก แล้วก็อย่างอื่นมันก็ไม่น่าจะบินได้แล้วอ่ะ
copper
เอ้ย
เขาเรียก copper ว่าไอ้ลูกไอ้เนี่ยท่อส่งอะ
ใช่ใช่เขาเรียก copper พี่
โอเค copper ต้องใช้อะไรวะ
ไม่อยากได้เรือนี่วะ อยากได้เรือเนี่ยเรือเรือคนรวยวะ
นี่สุดยอดแล้ว เลือกเลยจัดดิ
ไอไอเรือเรือที่มันมีกระจกด้วย
มีเหรอ
เออเรือที่มันมีแบบสองสองเทอร์โบอ่ะ
อ๋อเออว่ะ
เออเรือคนรวย
เอาดิ ต้องจัดแล้วต้องจัดแล้ว
ยังยังยังมึงเอาฟาร์มแกะให้มันรอดก่อนเนี่ยยี่สิบ part แล้วแต่ฟาร์มแกะกูยังไม่ได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวลืมเครื่องบิน
<laughs> มีเทอร์โบด้วยนะโอ้ยังดี
เออมันมีมันมีสองรูอะสองรูระบายมันอาจจะแรงก็ได้นะพี่
copper ต้องใช้
เดี๋ยวเดี๋ยว
คูณสองใช่ปะ copper คูณสองวะ
ใช่
คูณสองโอเคคูณสองเป็น
เออใช่คูณสองพี่
อะไร ยี่สิบแปดไม่ใช่ถึงสามสิบสอง
ฮึบฮ่าฮ่าไปเดี๋ยว เดี๋ยวทำการบินลงไปแล้วเราจะต้องค่อยๆบินลงไปแล้วก็ฟาร์ม
สองทุกคน
<laughs> เดี๋ยวเราบินมาตรงนี้ก็ได้เฮ้ยมาแล้วเออ ขุด เอ
โอเค
อ
สิบสามสองแล้วก็
easy ได้มาเก้าอันทำไมกูได้มาน้อยจังวะ
copper
เดี๋ยวเดี๋ยว
copper
อุ้ย มาเร็ววันนี้ลูกพ่อพ่อเราจะมาฟาร์มเองแล้วนะลูก
copper ได้แล้วโอเคเรียบร้อย
นี่ฮะเราจะขุดไปเลยแล้วกันเนาะเฮ้ยทำไมมันไม่เก็บควอตเป็นบล็อกใหญ่ให้วะ
หืมควอนอะไรอ่ะ
ยี่สิบหกอันสามสิบอัน ถือว่าได้โคตรน้อยเลยครับผมพูดตรงๆนี่น้อยมาก เวลาขุดมันขุดได้ทีละบล็อกอะพี่ควอตอะ เออต่อให้เราเป็นเก็บเก้าช่องใช่มันได้ทีละบล็อกเหมือนเดิมว่ะ
อ๋อมันได้น้อยมันได้น้อย
มันได้น้อยอะอ่ะเดี๋ยวดีมา
มันได้น้อยเพราะอะไรเราไม่มีโชคลาภไง
มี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 
เอ้ามีก็ไม่ได้เหรอ
โชคลาภสามมันมันได้พี่มันมีโชคลาภมันได้แต่มันมันคือมันขุดช้าไม่ใช่อะไรหรอก เออมันช้ามันช้ามันช้า
อ๋อ
อุ้ยโอ้เกือบเกือบตาย
ชึบโอเค
อะไรคุณจะมาฆ่าผมได้ไงครับเฮ้ยอย่ามึงอย่าตกลงอย่างนี้สิ
โอ้เยอะเลย
อย่าเบบอย่าลงเออเราต้องยืนเออเราต้องยืนอย่างนี้
มือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปล่อยแล้วเนี่ย จึ๊บ
แล้วเก็บมา ได้มาเอ่อแค่นี้ก็น่าจะยังไม่พอฮะเดี๋ยวเรา
อืมได้หกสิบสี่ ขาดอีกห้าอัน ห้าอันห้าอัน
โอเค แค่นี้เรามีข้างล่างด้วย ข้างล่างไม่เอาดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ตรงจุดนั้นอ่ะเดี๋ยวไปเอาเครื่องบินกัน <laughs> เออเรามีเครื่องบินเลย
จุบจุบ
เรามีเครื่องบินที่โคตรเวียนหัวเดี๋ยวนะ
โอเค
สวัสดีเครื่องบิน พอดีว่าเราต้องการให้นายพาเราไปเอาควอตตรงนู้นหน่อยอ่ะเพื่อนเราต้องการมันมากๆเลยไปเร็ว
ขาดห้าอัน หนึ่งสองสี่ห้า เรียบร้อย
ไปเร็วเอามาถึงแล้วจู
เอ้ย คุณจะได้ยังเนี่ยผมรอแล้วเนี่ยผมรอขอทำแล้วเนี่ย
้ เออพี่ทำไม่ได้ไม่รออย่างไอ้เครื่องยิงอ่ะ
เครื่องยิงเหรอโอ
เออเครื่องยิง้
ของใช้เยอะ
มี มีปะครับ
ไม่มี
เออนั่นแหละมึง
เพราะฉะนั้นเราพี่เก็บของลงกล่องก่อน
มึงมีปะครับยังไม่มีอย่าเพิ่งพูดครับ
ไม่มี
เดี๋ยวผมจะเอาไปให้ครับใจเย็นครับผม
เออ
แอ
copper พี่ได้แล้วกล่องก็ได้แล้วเรียบร้อยทุกอย่าง
น แอ น เอ้คุณชอบจังวะ
เครื่องยิงเครื่องยิง
แอ นแอนขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาเร็วโอเคถึงบ้านแล้วเราไม่ควรที่จะขี่เข้าไปในประตูนะครับเพราะนั้นเนี่ยมันจะหายไปเลยเว้ย ใช่
ใช่เหรอ
คือหลายๆคนอาจจะงงว่าเฮ้ยพี่เวฟทำไมไม่ขี่เข้าไปเลยวะพี่คือมันจะหายไปเลยเว้ยใช่มันเป็นอะไรที่อันตรายเดี๋ยวเรามาคราฟนี่ก่อน
ใยแมงมุมใยแมงมุม
ยี่สิบเอ็ดเครื่อง
เหมือนใยแมงมุมเราจะขาดมากเลยนะเว็บบอกตรง
ใช่ยายมุมเราไม่แทบไม่มีเลยเว้ยพี่
โอ้
นี่สามสิบกว่าเครื่อง พอป่าวะมันมีกี่เครื่องวะพี่
เราต้องไปฟาร์ม หืม
เราจะทำกี่เครื่องนะ
เอ่อสิบหกเครื่องไง
เครื่องละสี่เหรอ
เราเอาเราเอาสีเฉพาะดีไหมที่เราจะใช้จริงๆ
ใช่สีเฉพาะเราจะเอาสีละกี่ตัว
เราไม่ต้องทำเยอะ สีละสี่ตัวไงสีละสี่ตัวแล้วก็มันจะมีสีสีแดง สีน้ำเงินสีดำ สีเหลือง
สีดำสีเหลือง
อืม
ได้ แล้วก็เราต้องเอาดินมาด้วย
มีสี่สิบหกสิบหกอันนะ
กระจกอะกระจกกระจก กระจก
ตัวไหนนู้น
กระจก
นี่เพียบเลย
กระจกกระจก เนี่ยเราได้กระจกมาแล้วเรามาจะดูดู เราจะมาลองดูนะครับผมว่าเราจะทำจังไง
อือฮึ
นี่ก็มีฮอไม่ต้องเดิน ไม่มีเอฟเฟกต์ใส่เอง
หนังสือ เนี่ยเป็นหนังสือประสิทธิภาพสี่
เอ๋ เดี๋ยวฮอทำไมเสียงมันเหมือนเหมือนเหมือนแบบมอไซค์ เดี๋ยวเออโอเค
ไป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 
เรา เรามาถึงตรงนี้แล้วนะครับผมวิธีการทำเนี่ยก็
ใช่
อันดับแรกเลยเดี๋ยวเราจะมาวาง ไอ้เจ้าเอ่อฐานไว้ก่อนก็คือเราจะมาวางฐานไปครับ ก็คือฐานตรงเนี้ยเราต้องวางรางรถไฟใช่ไหมฐานนี้เราจะต้องวางรางรถไฟเพราะฉะนั้นเราจะเว้นเอาไว้นะครับ
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวจะดีป่าวะ เออใช่เราจะต้องวาง วางรางรถไฟแล้วก็ตรงนี้เราจะขึ้นมาสองอันแล้วเราก็จะต่อไปอย่างนี้ แล้วถามว่าทำไมเราจะต้องต่อไปอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำให้ดู เดี๋ยวนะเราต้องฮึบ
เอาทางขึ้นอยู่ไหนอะ
ฮึบ ฮึบอ่ะ เราต้องต่อให้มันเป็นอย่างนี้ เพื่อที่เดี๋ยวนะขอเอานี่ก่อน
มันอยู่ข้างบนนี่หว่า
ไม่มีบันไดลิงเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะต่อไปยากนะฮะซึ่ง
นี่ไงมีนั่งร้านไง
เออนี่แหละผมเอานั่งร้านมาละ
เอ้ยคุณจะทำบนฟ้าหรือวะ
เออทำบนฟ้าดิ
นึกว่านึกว่าจะทำตรงนี้แล้วก็เราก็ไปอะไรนะไปเก็บข้างล่างไงเก็บแกะข้างล่าง
ไอ้ ไม่เอา โอ้โหอะไรมึงเนี่ยอะไรข้างล่างเป็นระบบท่อส่งแบบร้อยล้านอัน ไอพี่เอาอะไรมาก็ได้มาอุดตรงนี้ดิ <laughs> อ่ะสมมติเราได้อย่างนี้แล้วนะครับเราก็จะมาใส่เป็นหินไว้ข้างหลังของไอ้เจ้าหน้ายิ้มตัวนี้นะฮะมันไม่ยิ้มดิหน้านิ่งไอ้ตัวหน้านิ่งนะฮะ
ใช่ ใช่
อ่ะ
น่ามอง
ใช่พอเอาไว้ใส่ของตัวหน้าหน้ายิ้มเนี่ยเราก็จะดูออกเลยนะครับว่าเราสร้างผิดนั่นเองนะฮะเราต้องมาทุบออก
อือฮึ ใช่ครับผมเราต้องเอาตรงดินพอดี
แล้วเราต้องเอาตรงดิน
โอ้ อะไรเนี่ย
ไม่เตือนวะฮะมึงไม่เตือนกูอะ
ไม่รู้
เนี่ยไม่เตือนอ่ะพี่
ตรงปะเนี่ย ตรงดินปะเนี่ย ตรงดินปะเนี่ย ดูดีๆดิ
ฮะ
ตรงดินปะเนี่ย
ตรงตรงตรง
เออ โอเค
แล้วเราเนี่ยก็จะมาทำการวางไอ้เจ้าบล็อกหินนะครับผมไว้ประมาณนี้
ใช่
แล้วก็จะใส่เป็นกระจกขึ้นมา ประมาณนี้ ดินเนี่ยจะต้องมีสองอันเนื่องจากว่าถ้าอันนึงหมดอันนี้จะได้เชื่อมต่อไปเลยไง
โอ
เอ้ อใช่เดี๋ยวเราจะลองเอาดิน
ตรงนี้จะเป็นรถรางใช่ปะ ข้างล่างเนี้ย
วาง แล้วก็ วางข้างล่างตรงเนี้ยอันเนี้ยบล็อกเนี้ยพี่บล็อกหินตรงเนี้ยเราต้องใส่เป็นท่อส่ง
เออ เป็นรถราง
แล้วก็จะมีรางรถไฟอยู่ข้างบนท่อส่ง
มันไม่ใช่รถราง ฮะ
เก็ตป่ะ
เออ <chuckles>
โอเค
อะไร
อย่าคุยกับกูนะ
<chuckles>
<laughs> ไหนท่อส่งท่อส่งมาดิ
อะไร นี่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 เออ
เออเอามาเอามาเอามา ท่อส่งท่อส่ง
เอามันไม่มีรถรางเหรอ
ใช่ท่อส่งรถรถรางด้วย
ไม่มีรถราง เอ้ยไม่มี เอ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวครับให้
มีมีป่ะมีป่ะ แล้วก็อันนี้มา โอเค แล้วก็เดี๋ยวนะ เออโอเคพี่ขอขอรถรางด้วยนะ
แป๊บนึงเดี๋ยวทำให้เอารางไหมรางไหม
แล้วก็ขอรางรถไฟด้วยนะ ขอหลายอย่างเหลือเกิน
เอารางรถไฟด้วย
ฮึบ ฮึบ
โอเค
เดี๋ยวตรงนี้เราจะต้องใส่เป็นไอ้นี่นะใส่เป็นอ่าเครื่องยิงนะครับทุกคน
ชึบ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 นี่
นี่ไงพี่ เออแล้วก็
นี่
วาง
ต้องส่งครับไปแป๊บนึง
อ่ะท่อส่งอ่ะนี่นี่นี่ให้ไปแล้วให้ไปแล้วให้ไปแล้ว
ครับก่อนครับก่อน เดี๋ยวใส่ละ
เอ
ชึบโอเค
อ แล้วก็วาง
เรียบร
เออเนี่ย้
อยเป็นไง
เราก็แค่เอาแกะมาใส่ข้างบนไว้พี่
ว่ายังยังยังเหลือนี่เดียวเหลือนี่เดียวครับผม
แค่เนี้ย เออไม่ใช่มันเหลือแค่นี้
เออ
มันเหลือท่อเครื่องยิงไว้ตอนนี้
คือมันมันเป็น rare item เว้ยเนี่ย <chuckles> มันหายาก
ใช่คือมันเป็นเครื่องที่เรายังไม่มีไว้ทุกคนเราจะต้องมาใส่ไม่งั้นมันจะไม่สมบูรณ์แบบ
ใช่ อืม คราวหน้า พี่ต้องไปฟาร์มใยแมงมุมไว้ละที่ตรงเนี้ย
ใช่เราต้องไปไล่ฟาร์มใหญ่มุมไว้นะฮะโอเคทุกคนก็ถึงคลิปนี้นะครับผมก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันจะต้องไปใน
เป็นล้างเหมือง ใช่
part หน้าเนี่ย part หน้าเนี่ยเราจะมาทำการสร้างไอ้เจ้าเครื่องปั๊มแกะเนี่ยโคตรเยอะนะครับเดี๋ยวเราขอไปหาอุปกรณ์ไว้ก่อนแล้วก็เนี่ยเราจะมีเครื่องบินใช้สองลำ
ใช่ โคตรเยอะ อือฮึ
<laughs> แล้วเราเราก็จะ โอเคทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
<laughs>
ไร้สาระอีกแล้วมึงอะ